จงทำตัวเหมือนบัวที่พ้นน้ำ ซึ่งมีสิทธิ์ที่จะเห็นโลกกว้าง และอากาศที่สดชื่น อย่าทำตัวเหมือนบัวใต้น้ำที่ไม่มีสิทธิ์เห็นโลกกว้าง ทำได้เพียงมองเห็นเพียงแค่โคลนตม เหมือนกับตัวเราที่จมปักอยู่ใต้น้ำ มองไม่เห็นสิ่งสดใสของโลกสวย สู้ทำตัวเหมือนบัวพ้นน้ำ เพราะได้เห็นโลกสวยอันกว้างใหญ่ ครับพบกับผมอีกแล้วนะครับ ทิดโยคนซีนเซอร์นะครับ ก็อย่าลืมนะครับ เราทำตัวเหมือนบัวพ้นน้ำดีกว่านะครับ ดีกว่าเป็นบัวที่อยู่ใต้น้ำ ไม่มีสิทธิ์เห็นโลกกว้างใหญ่นะครับ สวัสดีครับ ก็อย่าลืม อากาศเริ่มร้อนนะครับ ก็อย่าลืมดูแลสุขภาพตัวเองนะครับ บ๊ายบาย แล้วพบกันใหม่นะครับ